ในช่วงระยะเริ่มแรกงานผู้สูงอายุเนี่ยถ้าอยู่ในกลุ่มใช้งบของเทศบาลก่อนที่จะมีระบบ Long Term Care นะครับเราก็มีโรงเรียนผู้สูงอายุ เราก็มีกิจกรรมผ่านเครือข่ายกลไกของผู้สูงอายุเราจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุดูแลเรื่องอาชีพแต่สิ่งที่เราขาดก็คือทำยังไงจะมีดูแลกลุ่มติดเตียง ก็เผอิญว่านโยบายของกระทรวงเข้ามา ในโรงเรียนผู้สูงอายุก็จะมี ขมวดวิชาเราเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุนี่19 โรงนะครับแล้วก็ให้ผู้สูงอายุไปรวมกันเดือนละครั้ง มีวิชากายเป็นสุขอันนี้เราออกแบบร่วมกับโรงพยาบาลท่าตูม สถาบันโภชนาการมหาลัยมหิดล 2เรามาจับมือมันจะเกี่ยวกับ Long Term Care แล้วก็คือญาติในส่วนของกลุ่ม ผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุจะรู้จักวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงซึ่งต้องทำงานร่วมกับ อาสาสมัคร 3อยู่กับทุกช่วงวัยยังไงในหลังคาเรือนนั้นให้มีความสุขลด gap ในช่องว่างระหว่างวัยคุยกันกับหลานไม่รู้เรื่อง ทำยังไงจะคุยรู้เรื่องทำกิจกรรมผ่านกิจกรรมเกษตรแล้วก็ข้อที่4ให้ไม่เครียดแล้วก็มีรายได้เสริมซึ่งเป็นปลายน้ำปลายปีนี้เราก็จะเปิดตลาดนัดของผู้สูงอายุขายสินค้าริมน้ำกันนะครับตัวเลข118บังคับให้เราต้องหา CG เยอะพอสมควรแล้วก็อบรม CG ผ่าน70ชั่วโมงแหละแต่กลับมาปฏิบัติงาน แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เราออกไปเห็นก็คือเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานมันไม่พร้อม แต่ดวงของผมดีก็คือในปี61ผมรับโอนน้องมาจากโรงพยาบาลตากสิน ผมโอน พยาบาลวิชาชีพมา ผมก็ส่งเข้าไปอบรมเป็น CM น้องก็เห็นว่าเอ๊ะ CM เนี่ยพิจารณา care plan เสร็จเนี่ย มันก็น่าจะทำได้นะปอถ้าเราเอาเข้ามาบริหารจัดการเองแล้วก็บังเอิญเราเป็นเรื่องโชคดีก็คือ คุณหมอที่รับผิดชอบเรื่อง Long Term Care ในของผู้สูงอายุเนี่ยปรากฏว่าเคยเป็นผอ.โรงพยาบาลที่เมืองแกมาก่อน ก็ได้
ต้องขอเรียนชี้แจงเลยนะคะว่าความต้องการนะคะของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงหรือบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่บริการทางด้านสุขภาพเพียงอย่างเดียวนะคะซึ่งความต้องการที่สำคัญของเขานะคะ ก็คือในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะอย่างเช่นคนไข้ติดเตียงนะคะเขาต้องการ แพมเพิร์สนะคะแผ่นรองซับนะคะคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะคะก็จะมีไม้เท้าไม้ค้ำยันนะคะในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยก็จะมีสุขาเคลื่อนที่แล้วก็ในส่วนของเด็กพิการนะคะที่ต้องฟีดอาหารทางสายยางนะคะเขาก็ต้องมีอาหารเสริมที่เขาจะต้องเสียงบประมาณในการซื้อตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะในเรื่องของการจัดทำ care plan จาก พี่ๆ CM แล้วก็น้องๆ CM ในพื้นที่นะคะทำให้กระบวนการดูแลของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและก็บุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่เนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะตอบสนองความต้องการของ ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการได้เป็นอย่างดีนะคะจากการดำเนินงานมาเรามีการดำเนินการออกตรวจเยี่ยมนะคะโดยคณะผู้บริหารแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะของรพสตนะคะก็มอบวัสดุอุปกรณ์นะคะที่จำเป็นให้กับ ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะคะผลตอบรับที่ได้กลับมาผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงหรือว่าบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยเขาได้เห็นถึงศักยภาพแล้วก็ประโยชน์ที่เขาจะได้รับในตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจนะคะ <laughs> ก็คือน่าภาคภูมิใจว่าเราสามารถดำเนินการตรงนี้ได้นะคะแล้วก็มีการ support ที่ดีจากสปสช.นะคะในเรื่องของการโอนงบประมาณนะคะก็จะทำให้เราสามารถดูแลได้ครอบคลุมได้มากขึ้นอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสปสช.นะคะที่ตระหนักเห็นแล้วก็มีการเพิ่มในส่วนตรงนี้ให้นะคะ
เวลาเราออกเยี่ยมเนี่ยนะคะ ก็บางที คนที่ไม่มีนะคะ อย่างเช่น พวกแพมเพิร์สเขาต้องใช้ตลอดเวลานะคะ วันหนึ่งประมาณ 3-4 ชิ้น ถ้า เห็นเราได้เข้าไปช่วยตรงนี้นะคะ เรามีความพึงพอใจมาก บางคนถึงกับน้ำตาคลอเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ไปเข้าไปเยี่ยมเยียน ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้สูงอายุผู้พิการ ผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยค่ะ
สำหรับกองทุนกปทที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน Long Term Care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์ภูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุนฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับของจังหวัดชลบุรี ตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาว แล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลาย ๆ ที่นะครับ ทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิด จัดการเรื่องอาหาร จัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้าน จะเห็นได้ว่า 3 กองทุนนี้ของกปทเนี่ยทั้งกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัด สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณา และสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับ ก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปทนะครับ จากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับ ขอบคุณครับ